ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Gangstar vegas เหมือนเดิมนะครับผม ก็อีเวนต์แก๊งมาใหม่ล่าสุด กับดักบ้านเคลื่อนที่ภารกิจเอาตัวรอดนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำให้ใช้อาวุธนะครับผม นี่นะครับผม ให้ใช้อาวุธนี้นะครับผม Arctic Pulsar นะครับผม เลเวล 3 ดีสุดแล้ว สำหรับผมนะ ผมว่าดีสุดแล้วอันเนี้ยใช้ง่ายสุด ก็เริ่มกันเลยนะครับผม กับดักบ้านเคลื่อนที่ ภารกิจนี้ก็แนะนำให้ใช้ระเบิดด้วยก็จะดีมากเลยนะครับผม หรือถ้าใคร สายเถื่อนจริงก็ใช้ปืนนิวเคลียร์ ก็ยังสุดละ ฮิตเลอร์ด้วย ตานาซี เล็งยากนะครับผม มันไปแอบอะไรตรงนั้น รอบที่2แล้วนะครับผม แป๊บเดียวเอง มาเรื่อยๆนะครับ รอบที่4แล้วนะครับผม รอบที่4เสร็จ รอบที่5แล้วนะครับ ก็ประสิทธิภาพปืนนี้ดีมาก เหมาะที่ใช้ในการเล่นภารกิจนี้ มันไปวิ่งอะไรตรงนั้น จะยิงโดนไหม อ้าว ค้าง กระตุก เป็นบ้าอะไรของมันเนี่ย ว่ามีการยิงระเบิดใส่ เอาละครับผมจบแล้วเรียบร้อยกับ จากบ้านเคลื่อนที่เอาตัวรอดนะครับผม อีเวนต์แกงล่าสุด ก็นะครับผม อยู่อันดับที่25แล้วแก๊ง ก็ใครที่อยู่ในแก๊งผมนะครับผม ถ้าดูคลิปนี้ก็กรุณามาด้วยนะครับผม กรุณามาเล่นด้วยนะครับผม ไม่งั้นผมจะเตะออกจริงๆ เนี่ย คุณเอส คุณอันนี้ก็หายไปแล้วนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่นเลยหรือไม่เล่นเลยดูมั้งผมไม่เห็นเขาเล่นเลย ไอ้ได้ใส่หมอบด้วยนะครับผม นี่แถวๆ อันดับ6ไปเนี่ยครับ ไม่ค่อยเล่น นี่นะครับผม คนที่เข้ามาใหม่นะครับผม กรุณาเล่นด้วยนะครับผม ผมให้เข้าแล้วก็เล่นนะ เล่นยังไม่ถึง120เลยด้วยซ้ำ ก็จะมาเปลี่ยนกฎแก๊งเลยดีกว่า เปลี่ยนกฎเรียบร้อยแล้วนะครับผม เล่นวันละ 40-60 ดาวต่อวัน ดาวไม่ขยับผมเตะแน่นอน จะไม่ไว้ไว้แล้วนะครับผม ก็ แนะนำอาวุธไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนนะครับผม ก็ ผมเล่นมานะ เจอเกรียนชอบใช้นิวเคลียร์ในการ เล่นภารกิจนี้ ผมก็จะลองดูมั่ง ซื้อมานัดเดียว ดูซิจะเป็นยังไง คนเดียวเอง อ้าวเลี้ยงดิครับ บึ้ม <laughs> สุดยอด นัดเดียว สุดยอดมากนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ผมก็จะทำคลิปมาให้เรื่อยๆอีกเอ้ย ตูมตายแล้ว ตายแล้ว บึ้ม ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ